ครับสวัสดีครับคุณผู้ชมสวัสดี f c ทุกท่านนะครับสวัสดีเป็นเพจคุ้มทรัพย์พญานาคนะครับสวัสดีเอฟซีช่องคุ้มทรัพย์พญานาคนะครับตัวนี้แอดมาอยที่เนินสี่รอยครับคุณผู้ชมนะครับก็เอฟซีที่ให้เป็นสะพานบุญให้นะครับตัวนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับนะครับหลังคานะครับหลังคาแล้วก็สร้างบ้านให้ ปูองค์ดำนะครับปูองค์ดําปูนาคองดำนะครับคุณผู้ชมนะครับสวยงามมากนะครับซึ่งจะมีบวงสรวงนะครับพรุ่งนี้วันที่9นะครับก็จะมีวิธีบวงสรวงคุณผู้ชมนะครับก็เปิดโชว์เปิดราบนะครับก็เสร็จแล้วนะครับก็ตอนนี้ก็มาเตรียมงานกันนะครับการบวงสรวงกันนะครับคุณผู้ชมก็อยู่ในเขตชายแดนนะครับรถก็ขึ้นมาได้นะครับแต่ว่าทางมาลำบากมากนะครับ คาดว่าจะไม่ไหม้ได้าไมาเยอะนะครับคุณผู้ชมเพราะว่าช่วงนี้นะโควิดระบาดนะครับตอนนี้อยู่น,น,นะครับเดี๋ยวเราไปดูข้างบนกันว่าเขาทำอะไรกันบ้างนะครับครับเนี่ยเสร็จแล้วนะครับรครับคุณผู้ชมเนี่ยนะครับโอ้เนี่ยเดี๋ยวเราไปดูข้างบน,น้านบนกันนะครับกําลังจัดท่าแต่งอยู่นะครับเพื่อที่จะ เด,ดี๋วโชคเพื่ลาบในการบวงสรวงพรุ่งนี้นะครับครับสวัสดีครับผู้ใหญ่โอ้จะเสร็จแล้วเนะาะท่านผู้ใหญ่จะเสร็จแล้วครับเดี๋ยวเสร็จแล้วเนาะเสร็จแล้วครับอ,อ๋อตอนนี้ขาดเรืออะไรบ้างครับทา่านผู้ใหญ่ครับตอนนี้ก็ที่เหลือก็คือการเลือกผีพื้นแล้วก็ราคาเนี่ยจะโตออกสองข้างโอ้จะโตออกสองข้างให้ลงมานิดนึงครับเพื่อกานเด,ด,า,ดานข้างนนะด้าหลังอ,อ๋อก็จะทำต่อเรื่อยๆครับผม งบประมาณก็จะทําต่อรับให้สมบูรณ์ตอนนี้ก็มีบันไดรั้วด้านข้างหมดแล้วก็ลังคาครับนะครับก็จะบวกสวงเปิดโชคไปล่ลาบพ่งนี้เนาะพ่งนี้ครับผมครับก็กำลังเตรียมสถานที่อยู่นะครับฟันดีไม่ผู้ใหญ่มาทําให้ปูองค์ดำฝันว่าไงยังพี่จเล่าให้ฟังนนึนะครับความฝันฟันว่าฟันได้ตะปลาฟันได้ตปลาครับ ได้แต่ปลาอย่างเดียวเยอะด้วยครับดังนั้นก็ได้มีท่านผู้ใจบุญนะครับได้มาร่วมสร้างด้วยกันครับมีอะไรที่จะขอบคุณเอฟซีที่สร้างไหมครับคุณผู้ใหญ่มีอะไรจะผมเองก็ต้องขอขอบคุณนะครับท่านผู้ใจบุญใจสูงทุกท่านนะครับที่ได้ร่วมสร้างนะครับศาลานะครับพระองค์ดําตรงนี้นะครับเพื่อเป็นที่ สักการบูชานะครับของลูกหลานนะครับในอนาคตต่อไปครับผมขอบคุณมากครับครับเจ้าของเขาก็มาด้วยมั้งตรงนี้เนาะครับมาบวงสรวงเปิดโชคเปิดลาบด้วยกันครับขอบคุณคุณใหญ่มากครับผมครับครับครับนี่คุณผู้ชมก็เตรียมงานแล้วครับเตรียมที่จะเป็นยังไงเนาะฟันดียังบ่ยังไม่ฟันเลยครับโอ้พี่ทีขึ้นน่าจะฟันดีนะครับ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 แล้วพรงนี้มีวิธีอะไรขึ้นด้วย มีวิธีขึ้นแล้วก็บวงสวงอ๋อพิธีขึ้นแล้วก็ทําวิธีบวงสวงเนาะถวายท่านเนาะครับเดี๋ยวเราไปดูด้านบนกันครับอ๋อไม่เป็นไรครับไม่ได้ใส่แมก็เดินคนเดียวตอนนี้ครับคุณชมเนี่ยแล้วขึ้นไปเลยนะครับคุณชมนะ ลังคาสวยงามมากเลยฮะสเิเป็นเล็กเป็นเสาทำอย่างดีนะครับเพราะว่าต้องโกะอย่างดีฮะตรงนี้พอเป็นเห็นต้องทำยังสวยเลยสิครับโอ้จัดผ้าแล้วครับเนี่ยเตรียมแล้วโอ้จัดผ้าสวย เขาทำอะไรจัดผ้าแล้วโอ้ดูคนจัดผ้ามีสมาธิดีมากเลยคนจัดผ้านี่เอาจ้างมาพิเศษเลยสาธุสาธุนะครับ ตอนนี้ก็จะผูกอันนั้นใช่ไหมโอ้คนจัดผ้ามีแต่สวยๆทั้งนั้นเลยโอ้ยสองคนนี้ก็มาช่วยจัดผ้าดิเนทะ่องอะไรนะโอ้มาช่วยจัดผ้าก็ทีมงานเป็นสะพานบุญนะครับมาถ่ายทําบ่อยๆครับที่นี่ สารเดือผู้เดือปู่นะครับน่ปู่องค์ดสวยงามมากนะครับตรงนี้นะครับจะทําพิธีบวงสวงนะครับเปิดโชคเปิดลาบนะครับคุณผู้ชมนะครับบวงสวงเปิดโชคเปิดลาบนะครับตรงนี้นี้ก็จะเป็นราวบันไดนะครับบันไดอยู่ด้านข้างหมดแล้วนะครับก็หลอดไทย ไม่เหมือนโกลไม่มีราวจับนะตอนนี้มีราวด้านข้าง,งหมดนะแลยตัวนี้จะเป็นรอยเท้านะครับรอ,รอยพุทธบัตรไหมนะครับเนี่ย นวยเขมบ่ได้บ่ตกนะบ่หานะเอาได้ว่าว่าคลิปโชว์ตนนะนะครับอย่างที่อีกเอาเดี๋ยวคนเนี่ยที่ยัง

รอยเท้าพระพุทธบาทนะครับรอยเท้าพระพุทธบาทนะครับคุณผู้ชมดูไปดูมาก็เหมือนเ่าาววนปย ที่อ่ะหมดแค่ที่นะครับก็จะเป็นอยู่นะครับก็จะเป็นนะครับครับมี ไอ้นั่นไอ้คินใช่ไหมทักคุณผู้ชมนะครับเตรียมสถานที่นะครับที่จะทำพิธีเปิดโชคเปิดลาบปูองดำในวันพรุ่งนี้นะครับคุณผู้ชมนะครับก็รอตูตัวเลขว่าจะได้ตัวเลขตัวไหนนะครับเปิดโชคเปิดลาบอัญเชิญเทวดา16ชั้นฟ้าส5ชั้นดิน14วังบาดานนะครับตรงนี้เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์มากที่สุดเหมือนกันนะครับอยู่ใน เขตชายแดนเลยนะครับทางมาลําบากคุณคุณผู้ชมก็รอดูทาง YouTube ไปแล้วกันนะครับอาจจะมีทําคลิปให้ผู้ชมได้ชมนะครับแต่ถ่ายทอดสดไม่ได้แน่นอน<า>เน็ตไม่มีนะครับเพราะห่างจากหมู่บ้านหลายลกิโลเกือบสิบกว่ากิโลนะครับ

กำลังเตรียมสถานี่นะคุณผู้ชมนะครับก็ขอบคุณคุณผู้ชมที่รับชมนะครับรอติดตามตัวเลขด้วยนะครับในวันตรงเล้นะครับหยิบเก้านะครับเตรียมรอดูตัวเลขว่าจะได้เป็นตัวไหนนะครับคุณผู้ชมนะครับรอดูว่าตัวไดนเป็นตัวไหนตัวเลขนะครับรอนะครับคุณผู้ชมนะครับจะได้เป็นตัวไหนก็ យប់កាលយប់មិញខ្ញុំទៅជួបគាត់គាត់ត្រាព្រៃពេជ្រចា៎ទៅនិយាយត្រាព្រៃពេជ្រចង់ទៅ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  ผอบคุที่รับชมอย่มากเรื่อยๆครับรวยสาธุสาธุขอบคุณเจ้าภาพที่มาสร้างนะครับศาลาปูองค์ดำนะครับหรือบ้านปูองดำนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับ บางไไเ็เันนะพอยันๆน่ะจะให้มุ่งนี่พอดีเลยแกเนี่ยลบคนสบายเนาะคนยังสาดอยู่เนาะเนี่ยสาสตรเลยต่อมานี้อีกต่อมานีอีกเนาะเอมาดันข้างอีกทำสฟเฟอร์มาอ่ะร้อยห้าสิบอ่าอ้าตีฟ้าบะ อ,นนอ๋อครับ